สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
ขอทางหน่อยข้าเป็นหมอ ท่านเป็นหมอท่านราชบุตรเขยท่านราชบุตรเขยเป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นไรมากแค่ร่างกายอ่อนแอบวกกับยังไม่ทานอาหารเช้าก็เลยหมดสติไปเท่านั้นเอง ประคองเข้าไปพักผ่อนก่อนเถอะ อะไรนะเฟยยังหมดสติไป เฟยยังไม่เป็นไรใช่ไหม เหยียดอันเจ้ากลับมาได้ยังไงข้าไม่เป็นไร ท่านราชบุตรเขยเสี่ยวหูแค่หมดสติไปเท่านั้นตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้ว เจ้าคือ กระหม่อมคือบุตรชายของหมอหลวง จูหวย จูจิงจือเพราะได้เรียนรู้ทักษะการแพทย์จากท่านแม่มาตั้งแต่เด็ก จึงทำให้พอเข้าใจอยู่บ้าง วันนี้ได้พบกับท่านราชบุตรเขยที่สลบไปพอดี เลยตามเข้ามา ขอไปที่มารบกวนองค์หญิง ไม่เป็นไรต้องขอบคุณเจ้ามากนะ เด็กคนนี้ยังหนุ่มอยู่แท้ๆพูดจาจริงจังมาก เช่นนั้นเชิญองค์หญิงและทุกคนหลบไปก่อนจึงจะต้องรักษาท่านราชบุตรเขยแล้ว อะหลบทำไมล่ะ มีผู้ชายไม่กี่คนที่เคยเรียนการแพทย์ที่หลิวยุนแต่เพราะความแตกต่างระหว่างชายหญิงจึงเป็นเรื่องที่ไม่สะดวก ดังนั้นกระหม่อมแผนกรักษาชาย แผนกผู้ชายแผนกผู้ชาย ออกไปเดี๋ยวนี้เลย ตรวจไฟให้ดีๆนะ เช่นนั้นท่านราชบุตรเขยเสี่ยวหูพวกเรามาเริ่มกันเลยคุณนอนหงาย หน้าขึ้นมาจากนี้ เออเออได้ ที่แท้ก็เคยเห็นหมอแบบนี้ที่สวนเจตบดี ทำไมรู้สึกอายอยู่อีกนะ คุณใจจูแล้วต่อจากนั้นล่ะ ถอดเสื้ออ้าขา ฮะ หลังจากผ่านความทุกข์ทรมานมา เอาละตรวจติดแล้วลุกขึ้นได้ ข้าอยู่ไหนเนี่ยข้าเป็นใครเกิดอะไรขึ้น คุณใจจูไม่ทราบว่าข้าคือ จริงที่อยากจะถามท่านราชบุตรเขยก่อนสักสองสามคำ ไม่ทราบว่าเมื่อคืนท่านได้นอนกับองค์หญิงหรือยัง ท่านราชบุตรเขยกับองค์หญิงจะร่วมห้องกันเดือนละกี่วัน หรือวันละกี่ครั้งแต่ละครั้งนานแค่ไหน เออนี่นี่มัน ผู้ชายที่ไหนก็พูดจาเช่นนี้ได้ ท่านรองราชบุตรเขยท่านจะแอบรู้ทำไม จริงๆเป็นเพียงหมอไม่สนใจร่างกายผู้ชาย ท่านราชบุตรเขยโปรดบอกความจริงกับข้าด้วย นี่ก็เพื่อร่างกายของท่านราชบุตรเขยเช่นกัน ทุกเดือนแต่ละเดือนประมาณสิบกว่าวัน วันละเออหลายครั้ง เยอะกว่าข้าอีก ให้ตายสิ องค์หญิงลำเอียง ท่านท่านรองราชบุตรเขยท่านทำอะไรของท่านนะเด็กเด็กน้อย อย่างนี้นี่เองก็ไปที่จริงจือต้องพูดตรงๆนะปยากาการที่ราชบุตรเขยจะรักใคร่ปรองดองกับองค์หญิงเป็นเรื่องดี แต่ว่าหากเป็นเช่นนี้ต่อไปร่างกายของท่านราชบุตรเขยจะรับมือไม่ไหว ดูจากจำนวนการร่วมห้องกันนี้แล้ว อวัยวะเพศชายและลูกอัณฑะของท่านจะสูญเสียความไวเนื่องจากรอยแดงและบวมนานเกินไป หลังจากยังถูกกับออกมาเนื่องจากการขยายตัวมากเกินไป ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปผลลัพธ์ที่ร้ายแรงที่สุดอาจจะส่งผลให้สเปิร์มของท่านหมดก่อนเวลา จะจะจะบอกว่าอะไรนะ หรือพูดง่ายๆก็คือพลังของราชบุตรเขยเสี่ยโหขาดแคลนปราณภายในเลยไม่เพียงพอ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปก็จะแย่ลงไปตามธรรมชาติ ดังนั้นต้องให้ท่านราชบุตรเขยควบคุมการร่วมห้องไว้บ้าง ท่านราชบุตรเขยโปรดรอสักครู่นะจึงคือจะไปรายงานองค์หญิงเดี๋ยวนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ไม่นะโปรดอย่าบอกองค์หญิงเลย ขอร้องนะ ทำไมล่ะ ท่านราชบุตรเขยมีอายุเพียงนี้ เดิมทีคงรับความทุกข์ทรมานเช่นนี้ ไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เป็นสามีเอกแล้วฐานะก็สูงส่ง ยังต้องแย่งกับสามีคนอื่นอีกเหรอ ถึงแม้ว่าก็จะแต่งงานมาหลายปีแล้ว แต่การเป็นสามีภรรยากันอย่างแท้จริงก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เอง ไม่ง่ายเลยที่จะเข้ากับนางได้ ต่อให้ต้องเอาแต่นั่งนินทาอยู่ทุกวันก็ยังไม่พอ ไปอวี่กลายเป็นที่ปรึกษา และคุณชายหลีก็จะเข้ามาจวนอีกข้า ทำไมข้าถึง ข้ามีเหตุผลของข้านะ คุณชายชูรบกวนช่วยข้าสักหน่อยได้หรือเปล่า ให้ยาบำรุงอะไรนั่นนะ ข้ากินยาสักหน่อยก็จะจะหาย ต่อไปนี้ข้าจะระวังขอบเขต กรุณาอย่าบอกองค์หญิงเลย มันก็ได้อยู่ เพียงแต่ยาบำรุงเหล่านี้สามารถแก้ปัญหาได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น รักษาที่ต้นตอไม่ได้ หากต้องการรักษาต้นตอจำเป็นต้องห้ามความกระหายเป็นเวลาสามเดือน และใช้ยาเพื่อปรับสมดุล ข้าได้สั่งยาให้ท่านแล้วท่านต้องทานทุกวัน แล้วก็ยาเม็ดด้วย กินหนึ่งเม็ดก่อนร่วมห้องแต่ละครั้ง ขอบคุณคุณชาย คุณชายชัวข้าน้อยข้าน้อยรู้สึกเวียนหัวเช่นกัน ท่านรองราชบุตรเขยท่านจะทำอะไรอีกเนี่ย รบกวนคุณชายชูเอ่อช่วยดูให้ข้าหน่อยได้หรือเปล่า ข้าก็อ่อนแอเช่นกัน ใช่ไหมะ ตรวจสอบเสร็จ ท่านรองราชบุตรเกิดอายุยังน้อยแต่ยังแข็งแกร่ง ร่างกายแข็งแรงนี้ไม่มีปัญหาอะไร สามารถปฏิบัติรับใช้องค์หญิงได้บ่อยๆ อะไรเนี่ย เจ้าดูให้ดีสิว่ามีอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า ท่านภรรยาเล่นกับข้าแรงมากเลยนะ ว้าว แบบนี้ไม่ดีล่ะ ต่อไปก็จะเข้มข้นกว่านี้อีกอะ จริงเหรอไอ้เย่ คุณชายฉุนนี่เมื่อมาแล้วงั้นก็ตรวจร่างกายเขาสักหน่อยเถอะ อะไรเนี่ย มาเถอะมาเถอะไม่นะปล่อยข้า ตรวจสอบเสร็จ คุณใจเสียสบายดีไหม จริงๆมีเรื่องอยากจะถามท่านนะ เอออะไรข้าผิดปกติตรงไหนล่ะ ไม่ร่างกายไม่มีอะไรผิดปกติ ข้าแค่อยากถามว่าปกติรู้สึกกระสับกระส่ายหรือเปล่า ร่างกายร้อนและทนไม่ไหว หน้าอกและหัวใจเต้นเร็วขึ้น แล้วก็ควบคุมตัวเองไม่อยู่เสมอ อืมพอเจ้าพูดออกมาแล้วเหมือนว่าจะใช่เหมือนกันนะ โรคอะไรเหรอ นี่ก็เป็นความผิดขององค์หญิง ฮะข้าทำไมเหรอ คุณใจเซี่ยมีอายุพอๆกับพยัคฆ์ไร้มังกร ถึงแม้องค์หญิงจะไม่อยากแต่ก็ควรช่วยบรรเทาให้เขาอย่างสม่ำเสมอ หากอดทนระยะยาว จะส่งผลต่อสุขภาพและร่างกาย และ ประสบการณ์ในอนาคต อายุยืนยาวเช่นนี้เสียดายมากนะ เจ้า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 พูดอะไรนะ เด็กดี ไม่มีปัญหา เดี๋ยวข้านะจัดการเอง อะไรของเจ้าใครใครต้องการให้เจ้าช่วยกัน ไปอย่างห่างข้าซะ งั้นเหรองั้นต่อไปข้าจะไม่แตะต้องตัวเจ้าอีกแล้ว เจ้าไม่แตะก็ไม่แตะสิข้าก็ไม่อยากถูกเจ้าลูบคลำหรอก <laughs> เสีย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 หาเจ้ามันเด็กหนุ่มน่าสงสารน่าสงสารจังเลย อุ๊ยดูเจ้าสิน่าสงสารจังไม่เหมือนข้าเลยมีภรรยาเจ้าเรือนรักมีสุขภาพดีขนาดเนี้ย ข้าว่าเจ้านะต้องจัดการตัวเองซะแล้วสิ <laughs> ให้ข้าสอนวิธีการฝึกให้เจ้าไหม เกี่ยวอะไรกับเจ้าอยู่ห่างจากข้าเลย ข้าจะแสดงให้ทุกคนได้เห็นพรหมจรรย์ของเจ้า เสียเสนหาหนุ่มซิงอย่าเข้ามานะน่าขยะแขยง ขอบคุณคุณชายชูมากสำหรับวันนี้ องค์หญิงวันนี้บังเอิญจังเลยนะเปียค่ะ ให้จิงซื้อได้ตรวจร่างกายองค์หญิงหน่อยได้หรือเปล่า จะจะตรวจยังไงล่ะ เชิญด้านในเปียค่ะ แล้วหลังจากนั้นล่ะ ต่อเสื้ออาขา โอ้แม่เจ้านี่เจ้าจริงเหรอข้าเป็นผู้หญิงนะ เจ้าคงไม่ได้ดูแผนกสูตินรีเวชหรอกใช่ไหม ข้าคิดว่าท่านเป็นหมอที่จริงจังซะอีกคิดไม่ถึงว่าจะเป็นจิ้งจอกที่อยากปีนขึ้นเตียงด้วย ร่างกายของภรรยาเจ้าเรือนของข้าเจ้าจะมองได้ตามอำเภอใจได้ยังไง ทำไมเจ้าถึงแอบดูอีกแล้ว องค์หญิง จริงจะเป็นหมอไม่คิดมากในระหว่างการวินิจฉัย ปกติแล้วเมื่อตรวจอาการหญิงสาว ข้าจะมองว่าเป็นแค่หอยแมลงภู่เท่านั้นเอง เอ้ยหอยแมลงภู่ จากมันเถอะหากองค์หญิงไม่ยอมก็แค่ตรวจดูอาการก็แล้วกัน เออยังไงข้าก็ไม่ใช่หอยแมลงภู่ องค์หญิง ขอเสียมารยาทไปค่ะ เออ ยังไม่จบฝีมือเนี่ยชำนาญเกินไปแล้วมั้ง ผู้หญิงที่อายุสามสิบแล้ว มีอะไรที่ไม่เคยเจอมาก่อนบ้าง ในสมองของข้าเรากับมีแต่ขยะไร้ค่า เขาแค่ตรวจร่างกายเท่านั้น เอาละองค์หญิง ลุกขึ้นได้แล้ว คุณชายชูทำไมท่านต้องวินิจฉัยให้ข้าด้วย มีอะไรที่ข้าดูไม่ดีอย่างนั้นเหรอ แม้ว่าร่างกายขององค์หญิงจะอ่อนแอ แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่ว่าก็บังอาจถามองค์หญิงว่ายังดื่มยาคุมกำเนิดอยู่หรือเปล่า เจ้ารู้ได้ยังไง ยาคุมกำเนิดที่ดัดดีใช้ ข้าเป็นคนสั่งให้วันนั้นคุณใจเสียไปก่อนท่านแม่ของข้า บังเอิญว่าข้าสนใจการพัฒนายาตัวใหม่มาก แต่ก่อนหน้านั้นข้าน้อยไม่เคยจ่ายยาคุมกำเนิดให้ดัดดี ดังนั้นจึงมาตรวจดูว่าร่างกายขององค์หญิงมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ตอนนี้ดูเหมือนว่ายาคุมกำเนิดจะอาจจะมีผลข้างเคียงด้วย ไอ้ผลข้างเคียงอะไรกัน ทำไมจะไม่บอกให้เร็วกว่านี้ ในว่ายานี้จะไม่ส่งผลต่อร่างกายไง เดิมทียาเนี่ยมีสรรพคุณในการเพิ่มเรี่ยวแรงอยู่แล้ว แต่หลังจากปรับปรุงดูเหมือนว่ายาจะมีสรรพคุณที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เมื่อการกำเริบเกรงว่าจะรู้สึกร้อนจนแก้ไขไม่ได้ หากใช้เป็นเวลานาน องค์หญิงอาจจะต้องการการแก้พิษมากกว่าผู้หญิงทั่วไป แบบนั้นจะทำร้ายร่างกายหรือเปล่า โชคดีที่ข้าตกใจแทบแย่ แต่มันไม่มีผลอะไรกับองค์หญิง แต่มันจะส่งผลต่อเหล่าสนมขององค์หญิง ร่างกายเฟยเย่มีปัญหาอะไรหรือเปล่า องค์หญิงไม่ต้องกังวล ก็เพียงองค์หญิงสามารถทำให้ได้เท่าเทียมกัน ปลนเปลือคนรับใช้ก็จะไม่มีปัญหา จริงจือจะพัฒนายาคุมกำเนิดให้องค์หญิงต่อไป พยายามลดอาการผลข้างเคียง วันนี้ขอโทษที่รบกวนขอตัวก่อน ช้าก่อน คุณชายฉู่รู้ความลับของข้าแล้ว จะไปง่ายแบบนี้เลยเหรอ องค์หญิงต้องการอะไร จะฆ่าเจ้าหรือว่า เอาเจ้าไปดี เจ้าหน้าตาดีขนาดนี้ยังสามารถปรุงยาได้ ถ้าฆ่าเจ้าแต่คงน่าเสียดายแย่ ให้ข้ารับเจ้าไปเลี้ยงดูดีกว่า จะได้มีฐานะให้เจ้า เจ้าคิดว่าไง งั้นก็ฆ่าข้าซะเถอะ เฮ้ยเหนื่อยใจ ไม่งั้นเจ้าก็แลกเปลี่ยนความลับอีกอย่าง กับข้าก็ได้นะ แม่ของเจ้าเป็นหมอหลวง คงรู้เรื่องไม่น้อยสินะ เจ้ารู้ความลับของข้าแล้วข้าก็รู้ความลับของเจ้า แบบเนี้ยถึงจะยุติธรรม องค์หญิงคงจะล้อเล่นอยู่ ข้าล้อเล่นหรือเปล่า ลองดูไหมล่ะ องค์หญิงจริงจือเป็นหมอ ในใจก็มีทักษะทางการแพทย์เท่านั้น ที่จะช่วยชีวิตคนได้ จะไม่พูดความลับขององค์หญิง และจะไม่เสียสละร่างกายของตัวเอง ยิ่งไปกว่านั้นจะไม่ทรยศแม่ องค์หญิง ข้าก็ฆ่าเธอ ปากแข็งไม่เบาเลยนี่ คุณชายฉูมีใครเคยพูดกับเจ้าไหมว่า ไม่รู้จักความรัก ไม่รู้จักอารมณ์ มีสิ แต่จริงจื้อไม่สนใจเรื่องความรักแบบนี้นี่นะ ดีดีข้าปล่อยเจ้าไปก็ได้ แต่ว่าเจ้าจะไปช่วยข้าดูคนคนหนึ่งได้ไหม องค์หญิงให้กุญแจมาเหรอ ใช่แล้ว ขอบคุณที่ท่านมาในครั้งนี้ เอ่อ ร่างกายของเจ้า คุณชายจูโปรดอย่าส่งเสียงดัง คุณชายไป เจ้ารู้หรือเปล่า ร่างกายของเจ้าเป็นสิ่งว่างเปล่าแล้ว ทำไมเจ้าถึงมาอยู่จุดนี้ได้ล่ะ